เตือนคนเช่าหอ ระวังถูกติดกล้องแอบถ่าย ภัยรูปแบบใหม่ที่มาเยือน อุทาหรณ์เตือนใจเมื่อสาวคนหนึ่งย้ายมาอยู่ในหอพัก แต่กลับพบว่ากรอบรูปหนุมานที่อยู่ในห้อง มีกล้องแอบถ่ายและไมค์ดักเสียงติดอยู่ ด้านเจ้าของหออ้างติดตั้งเอาไว้ตอนหลานชายอยู่ จึงแจ้งตำรวจเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องนี้ โดยในตอนแรกเจ้าของหอกลับปัดความรับผิดชอบบอกว่าได้ถอดกล้องออกไปนานแล้ว สาเหตุที่ติดกล้องไว้นั้นก็เพราะต้องการเฝ้าสังเกตหลานชาย ทั้งนี้ก่อนหน้านี้เจ้าของหอเคยบอกว่าห้องนี้เป็นของชายหญิงคู่หนึ่งที่อยู่ด้วยกันและย้ายออกไปเพราะอยากได้ห้องที่ใหญ่กว่านี้ เมื่อเจ้าหน้าที่เค้นหนักขึ้นเจ้าของหอจึงยอมรับว่าห้องนั้นได้ติดกล้องเอาไว้จริง แต่พยายามบอกว่าจะไม่ให้เช่าห้องนี้อีกแล้ว อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้จบด้วยเป็นคดีลหุโทษ มีการจ่ายค่าเสียหาย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และสั่งให้ทำลาย ดี วี อาร์ และหากคลิปหลุดก็จะสามารถดำเนินคดีได้ถึงที่สุด